มีตาแก่คนหนึ่ง ในสมัยครั้งพุทธกาล ถูกลูกถูกหลานทอดทิ้ง หาที่พึ่งไม่ได้ก็ไปอาศัยอยู่กับวัด อาศัยข้าวก้นบาตร โดยทำกิจเล็กๆน้อยๆ เช่น ตักน้ำ จัดอาสนะ ปัดกวาดเช็ดถูศาลาหอฉัน อาหารที่บิณฑบาตเหลือจากพระ พระก็แบ่งปันให้พอได้อยู่ได้กิน แต่ตาแก่ก็อยากจะบวช ไปหาพระรูปใดท่านก็ไม่บวชให้ เพราะว่าแก่แล้ว อาจจะบอกยากสอนยาก ดื้อ ความจำก็ไม่ดีนะ คือส่วนมากบวชตอนแก่ก็ความจำก็จะเสื่อม เป็นพระหูสูตรก็เป็นไม่ได้ เป็นพระวินัยธรก็เป็นไม่ได้ เป็นพระธรรมกถึกก็หาได้ยาก หรือแม้แต่จะบอกก็ไม่ค่อยเคารพ ไม่ค่อยเชื่อฟัง ว่าตนเองเกิดมานานแก่แล้วนะ รุ่นนี้รุ่นลูกรุ่นหลานจะมาบอกอะไรสอนอะไรเรา พระทั้งหลายก็ไม่อยากจะบวชให้ เพราะส่วนมากก็บอกไม่ได้สอนไม่ได้ เมื่อแก่ชรามา บอกยากสอนยาก วันหนึ่ง ขณะที่ทำกิจช่วยทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู ก็เดินทำงานงกงเงินเงิน พบปะกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทักทายถามว่ามาอยู่วัดนานหรือยัง แล้วทำอะไรได้บ้าง บอกก็ช่วยปัดกวาดเช็ดถูตักน้ำดื่มน้ำฉัน แล้วพระช่วยเหลือได้บ้าง พระก็แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้พอได้อยู่ได้กินพระเจ้าค่ะนะ แล้วต้องการอะไรล่ะ อยากจะบวช แต่พระเขาไม่บวชให้ เพราะว่าเห็นว่าแก่แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประชุมพระภิกษุสงฆ์ ถามว่าใครระลึกได้ไหม ว่าชายคนนี้เคยทำอุปการะอะไรบ้าง ตาแก่ก็จำไม่ได้ ตัวเองไม่เคยทำอะไรให้กับพระอะไรเลย ตั้งแต่เกิดมา แล้วพระองค์ไหนเนาะจะ พระเจ้ามาทักอย่างนี้ คงไม่มีวี่แวว เพราะตนเองก็ไม่เคยช่วยเหลือพระอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เพิ่งมาช่วยตอนเนี้ย ตอนมาอยู่วัด พระสารีบุตรก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าว่าระลึกได้อยู่ สมัยก่อนนะ ตาแก่คนเนี้ยเคยใส่บาตรให้ข้าวทัพพีหนึ่ง ขนาดคนใส่ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำมานะ ครั้งเดียว พระเจ้าก็เลยมอบให้ บวชให้ ชายแก่คนนี้ชื่อว่าราธะก็บวชให้ ด้วยแกบวชตอนแก่โดนพระเขาว่าก็เลยจะปฏิญญาณตนว่าตนเองจะเป็นคนบอกง่ายสอนง่าย พระสารีบุตรบวชให้ไปอบรมพร่ำสอนทุกวันทุกวัน บอกให้ไปซ้ายก็ไปบอกไปขวาก็ไปบอกให้นั่งก็นั่งบอกให้ยืนก็ยืน ไม่ต้องรอบอกซ้ำ ทำปฏิบัติตามทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนตนเป็นสามเณรน้อย1 พรรษาผ่านมา หาพระเจ้าเป็นไงบ้างลูกศิษย์คนนี้ โอ้ยบอกง่ายพระเจ้าข้าสอนง่าย ถ้าได้อย่างนี้สักร้อยได้ไหมบอกเป็นพันก็ได้ เพราะว่าราธะภิกขุแก่บวชเมื่อวัยชรานี้เป็นพระที่บอกง่ายสอนง่ายเรียนรู้อะไรได้ไว ไม่ดื้อไม่เหนื่อยในการเป็นภาระ เพราะฉะนั้น คนเราถ้าหากว่าเปิดใจกว้างอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพเชื่อฟัง คนที่เป็นครูก็จะไม่เหนื่อยแต่ถ้าลูกศิษย์บอกไม่ได้สอนไม่เอา ครูก็เหนื่อยนะนักเรียนบางทีครูก็อ่อนอกอ่อนใจเมื่อเจอลูกศิษย์ดื้อ การสอนก็เหนื่อยอ่อนอกอ่อนใจถ้าลูกศิษย์ดีครูก็รักจิตเมตตาก็เกิดขึ้น ทุ่มเทหมด นะทั้งกายทั้งใจเพื่อความเจริญก้าวหน้าของลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์ไปไกลกว่าตนที่เป็นอยู่ ครูก็ไม่เคยอิจฉาริษยายินดีด้วยพอใจด้วย เพราะฉะนั้น เรา ควรทำตนเป็นคนว่าง่ายเหมือนน้ำ นะที่อยู่ในโอ่งแต่มันพร่องอยู่พร้อมที่จะรับน้ำเพิ่มเติมได้เสมอ เจริญพร